วันนี้แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาชมกวักมรกต แล้วก็กวักมรกตดำนะคะ ที่อายุต้นประมาณ1ปีเลี้ยงแบบไม่มีโรงเรือนนะคะ ผ่านหน้าฝนมาได้ ก็ อยู่ในสภาพแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวไปชมคลิปเต็มๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาชมกวักมรกตดำ กวักมรกตดำกระถางนี้นะคะ แม่ดอลล่าซื้อมาจากร้านต้นไม้ช่วงเดือนตุลาปีกายนี้นะคะ ใบเดิมของต้นที่มาจากร้านต้นไม้นี่ยุบหมดแล้ว ตัวนี้เป็นใบใหม่ที่แม่ดอลล่า ดูแล ต้นของเขานะคะ ก็คือใบใหม่หลังจากมาอยู่กับแม่ดอลล่านะคะ กระถางนี้เนี่ยแม่ดอลล่าเลี้ยงแบบแดดร้อยเลยค่ะ ผลที่ได้ก็เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ กวักดำแต่ใบมันเป็นอย่างนี้ค่ะ ขาดสารอาหารหรือว่า แดดเกินน้ำเกิน ไม่ทราบแม่ดอลล่าไม่ทราบเลยค่ะ เพราะว่า เพิ่งเลี้ยงครั้งแรกนะคะ สังเกตว่าใบล่างๆของเขานี่ก็ดำนะคะเพื่อนๆค่ะ หรือใบข้างบนยังกัดสี ยังไม่เต็มใบก็อาจเป็นไปได้นะคะเนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้เลย ใบของเขาก็เป็นมันวาวนะคะ เนี่ย เป็นมันวาว เนี่ยค่ะ เปรียบเทียบกับใบล่างเนี่ย ก็เป็นสีดำวาวเลยนะคะ นี่ดำเลยนะคะ เนี่ย เป็นต้นไม้ที่สวยนะคะ แม่ดอลล่าเคยเห็นในช่อง YouTube ของเพื่อนๆนะคะ บางท่านนี่เลี้ยงได้สวยมาก ก้านใหญ่ใบใหญ่นะคะ อันนี้เป็นใบรองของเขาค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มกัดสีแล้วนะคะ หน่อก็ยังไม่เห็นนะคะ เพื่อนๆแตกหน่อช้านะคะ กวักดำเนี่ย ทำไมเชื่องช้าดีแต่เขาไม่ตายค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยไม่มีหน่อเอาซะเลย หน้าฝนก็ได้รับน้ำฝนเต็มๆนะคะ หน้าหนาวก็ได้รับอากาศเต็มๆค่ะ เพราะว่าเลี้ยงแบบไม่มีโรงเรือนนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีหน่อเลยค่ะ มีแค่2ใบนะคะ เนี่ย2ใบอย่างนี้นะคะเพื่อน ก็เดี๋ยวดูกันนะคะว่า พอเขาครบ2ปีแล้วเขาจะแตกกอแตกหน่อให้แม่ดอลล่าเยอะขนาดไหน แต่ สักต้นปีนะคะ แม่ดอลล่าจะลองเปลี่ยนกระถางดูนะคะ แล้วก็ปรุงดินใหม่ ให้กวักดำ กระถางนี้นะคะ ส่วนกระถางนี้เนี่ยเป็นการชำใบนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ การชำใบนี่เขามีโขดด้วยนะคะ เนี่ยเป็นโขดนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่ดอลล่าเด็ดใบนะคะ เด็ดใบของกวักดำ1ใบนะคะ แค่1ใบนะคะแม่ดอลล่ามาลองชำ เมื่อปีกลายนี้เหมือนกันช่วงเดือนตุลานะคะ เด็ดมา1ใบเอามาชำนะคะ หลังจากนั้นผ่านไป ประมาณ เกือบ10 เดือน หรือ 7-8 เดือนประมาณ 7-8 เดือนนะคะ ก็เห็นเขาแทงก้านใบนี้ขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ใบนี้นะคะขึ้นมา ส่วนใบแม่ของเขาก็ค่อยๆยุบตัวแล้วก็มีโขดโชว์ขึ้นมาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ถือว่าใช้เวลานานนะคะ นานมากๆค่ะ กว่าเขาจะโตได้ขนาดนี้นะคะ จาก1ใบค่ะเพื่อนๆ การชำของแม่ดอลล่าก็ปรุงดิน หมักใบไม้ผสมปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็เอาใบของ กวักมรกตเนี่ยไปชำทั้งใบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ชำแบบลืมเลยค่ะรดน้ำก็ถ้าดินแห้งก็ค่อยรด ถ้าดิน ชื้นๆอยู่ก็ไม่รดเนี่ยค่ะ ก็ได้ผล 100% พอชำ1ใบก็ <laughs> เขาก็ให้ก้านใบใหม่มานะคะเพื่อนๆ เนี่ย การขยายพันธุ์กวักมรกตนอกจากการแยกเหง้าแล้วก็ ใช้วิธีการชำใบนะคะเพื่อนๆ ให้ปุ๋ยก็ยังไม่ให้นะคะ อะไรก็ยังไม่ให้นอกจากน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ตัวนี้เนี่ยแม่ดอลล่าวางไว้ใน ใต้ชายคานะคะ แดดก็จะได้ ช่วงบ่ายแก่ๆประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็กัดสียังไม่ดำนะคะ ใบนี้คือดำค่ะ ใบแม่ของเขานี่ดำนะคะเพื่อนๆเนี่ย ดำเลย ดำไม่หมีเลยเนี่ยค่ะ อันนี้โขดเขานะคะเพื่อนๆ ก็คงได้เปลี่ยนกระถางพร้อมกันนะคะ พร้อมกับตัวนี้นะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นเชื้อรานะคะ มาจาก เมล็ดพันธุ์ต่างๆที่แม่ดอลล่าหว่านลงไปค่ะ เชื้อราขึ้นแล้วค่ะ แต่คงไม่ตายนะคะ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ทนนะคะ เป็นต้นไม้ที่ทน ทนจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ส่วนกวักมรกตสีเขียวนะคะ จาก1ก้านตอนนี้เขาก็ ให้แตกก้านให้แม่ดอลล่าเนี่ย เต็มกระถางแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดูนะคะ กระถางนี้แม่ดอลล่าชำก้านของกวักมรกตนะคะ สีเขียวเนี่ย1ก้านนะคะเพื่อนๆค่ะ โดยการชำน้ำนะคะ จนเขาเกิดรากค่อยเอามาลงกระถาง แล้วก็ เอากระถางของเขาเนี่ย วางอยู่ใต้ ต้นชบาเมเบิลนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เลี้ยงแบบไม่มีโรงเรือน หน้าฝนนี้น้ำเกินนะคะ ใบเน่าไปหลายใบเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ทั้งใบไหม้ใบเน่านะคะ ไม่ค่อยสวยเลย เพราะว่าขาดการดูแลนะคะ ก็คงได้เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะเพื่อนๆค่ะ ต้นแม่ของเขาเนี่ยก้านยาวนะคะ ก้านยาวมากๆ แล้วก็มี 20 ใบขึ้นนะคะ ใบหนาใบใหญ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ พอมาอยู่กับแม่ดอลล่า พอแม่ดอลล่าเลี้ยงก็ได้ แบบนี้นะคะ <laughs> เป็นกวักมรกตที่ ทรหดอดทนมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็สวยค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วก็ เอากระถางของเขาเนี่ยออกมาวางไว้ในที่โล่งนะคะ พอก้านใบเขาเกิดขึ้นใหม่ ก็จะตั้งตรงนะคะ สวยงาม ส่วนต้นที่ก้านที่เอ็นแล้วก็ปล่อยให้เขาเอ็นอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ทนแล้งได้ดีนะคะ กวักมรกตจะตายเมื่อน้ำเกินค่ะ น้ำขังนะคะ ก็คือจะเน่าเลย ถ้าเพื่อนๆท่านไหนไม่มีเวลานะคะ เลี้ยงกวักมรกตเลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งให้น้ำครั้งหนึ่งก็ยังได้ค่ะเพื่อนๆเขาอยู่รอดนะคะ แล้วก็โตได้ดีด้วย ถ้าให้น้ำเกินเนี่ย แล้วก็น้ำขังในกระถาง ปัญหามาเลยค่ะ ใบเน่าแน่ๆนะคะเพื่อนๆ จึงเห็นกวักมรกตตามที่ต่างๆนะคะ บางครั้งบางที่อย่างเช่น บริเวณวัดเนี่ยก็ปลูกไว้กลางแจ้งเลยนะคะ แล้วก็ ให้เขาโตอย่างนั้นนะคะ เขาก็โตได้โตดีนะคะ นี่ค่ะ หน่อก็เกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆค่ะ เกิดขึ้น กระถางก็เริ่มจะไม่เหมาะกับเขาแล้วนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ กวักมรกต สีเขียว กับกวักมรกตดำนะคะ เลี้ยงเพลินๆไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้ เลี้ยงแบบเอาเป็นเอาตายเอาชนะเลิศนะคะ ก็ เลี้ยงหาประสบการณ์ไปค่ะ พอได้เวลาที่จะเปลี่ยนกระถางปรุงดินก็ เปลี่ยนกระถางปรุงดินไปนะคะ พอเขาเจริญเติบโตงอกงามเราก็ชื่นใจที่ได้ชมต้นไม้ที่เราปลูกค่ะ ก็แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ